สวัสดีทุกคนเนาะพบกับซองบ่าวคำพาเที่ยวชาแนลเซนเกอลเซนเคยทุกคนวันนี้บ่าวคำก็จะพาทุกคนเลาะเบิร์กสภาพบุตรงเฮือในช่วงตอนเช้าทุกคนเนาะว่าเพิ่นเกี่ยมงานฮอดเสร็จแล้วตอนนา้เปิดคลิปอยู่ที่วัดศรีสะเกดและวัดหอพระแก้วทุกคนตอนนี้เพิ่นก็กำลังบูรณะกำลังแต้มสีแต้มส,สันกำลังคนละบัตรคัตสีกำแพง วัดศรีสะเกดเลยนะครูบาจัวน้อยเพื่นกับกำลังซอยกันนักท่องเที่ยวก่อนหลายทุกคนจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยใน,นท่องเที่ยวยุโรปตามประเทศเขาก็มาเทียนะเท่ยวชมเนาะเที่ยวชมวัดว่า,าหามอยากจะมาฉีสะเกตดนี่มีตำนานที่ว่าค่อนข,ข้างดีทุกคนและก็เป็นวัดเดียวที่ว่า,าเหลือรอดจากาการเผาเวี้ยงจันทร์ในช่วงสมัยสงครามเนาะทุกคนเที่ยวเป็นวัดหนึ่งที่ว่ามี พระวัิความเป็นมาที่น่าสนใจอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลาะลินเบิงเส้นทางห่อผ้าแก้วทุกคนเนาะเส้นทางแคมของสนอประมณหอผ้าแก้วเดี๋ยวพาไปเลาะเบิงสภาบัวนังกันเนะาะมาป็นจงังไดเพราะว่าสุดก่อนนี้พามาเลาะกลางคืนเนาะแต่มันกันผพานมาได้สองสามเมื่อแล้วแหละแต่พว่าปัจจุบันนี้เพิ่งจะอัปเดตจังใดแล้วเนาะเรื่องเกี่ยวกับการตั้งเต็นต์ตั้งฮาน ติดตาน้ำกันทุกคนนี่แม่หอพักแก้วในปัจจุบันนี้ถือว่าสวยงามต่างต่างงาอยู่เนาะ,ะเดี๋ยวพาทุกคนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปเบื้องสภาพบุทนจงเฮอน้ำกันอันนี้ก็ห้องหมอมหอสดทุกคนเนาะมหอสดฮอสพิตอร์เป็นห้องหมอเก่าแก่นะในเวียงจันทร์ทือว่าอายุหลายกว่า ข่าที่ปีทุกคนนะไปเบิ้งสภาพเหมือนกันมาเป็นจังไดแล้วกุศลง,งาือนี่เพิ่นได้ปลุกสร้างอย่างขึ้นมาเติมเนาะให้มันน่าสนใจอย่างอย่างแน่ใช่ไหมมีอย่างให้เบิ้งแน่เนะาะในทางู้ชมสมสมติว่าอยู่ประเทศลาวนี่กูตางแข่งหรือว่าอยู่ในเวียงจันทร์มาแล้วจะเห็นบูธอย่างแน่นที่ต่าน้ำก,กันพาไปดิพาไปเบิ้ง ตอนนี้เกือเวลาประมาณ10บโมงเส้าทุกคนเนาะ10บโมงเส้าพามาเซอร์เวยเพราะว่าประมาณอีก2มื้อนี่เพิ่นจะปิดเส้นทางทุกคนเนาะซุกเสาร์อาทิตย์เนาะจะปิดเส้นทางเพราะพอเป็นมือบุญแท้เนาะคนคนกรสิมาเลาะซื้อเครื่องมาเลาะเอียงหลายหลายคนนะหลายคนหลายลูกหลายพ่อหลายแม่ก็พากันมาเลาะลิ้นเลาะเที่ยวเลาะชม นี่ก็คือบริเวณสวนสลองไซนะทุกคนเ่า่ึงก็จะมีเปิดบูธบุญทรงเฮาบาอยกระทงเนาะเดเรถ่งก็จะมีขึ้นป้ายเนาะบุญประเทีนี้ไล่เฮาไฟประจำปีสองพันสามทุกคนเนี่ยบอลหลังอุปันเจ้าในวงเนาะอืมอนั้นก็จะเป็นโซนหนึ่งเป็นโซนเป็นโซนหนึ่งที่ว่า แขกคนจะมาย่างเนาะตะกี้เพื่อนห้องอเขียนนี่ว่าส่วนอ่าสลองใส่ทุกคนนี่ก็อยู่หลังของหอคำนี่แหละ,อะหอคำยังจันนี่แหละนี่ก็จะมีห้ามขายเครื่องเนาะมีห้ามขายจิตรุ่งซีนอย่างต่างๆข้าวหลามคอร์หลามปิ้งไก่เนาะก็ตามคอนเซปต์บุญลาวบุญประเทศลาวต้องมีล้เนาะประเภทข้าวหลามปิ้งไก่ประเภท,อ,เทอ่าจิตรุ่งซีนขั้วมีต่างๆเนี่ย ถือว่าเป็นอาหารทีร่ว่ายอดฮิตเนาะตามบะฮงใช่นะแผ่นมาหล่อบุญก็มามาซื้อมาซีมได้เนาะแต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยเป่าคำบู้เด้อยเพราะว่าบางที่ราคา,าเซาแพงหรือว่าอีหยังเพิ่นก็สิีหันห้องราคาขึ้นสูงกว่าปกติเนาะชิน้อยสิหลายก็แล้วแต่ทุกคนสินต่อรองหรือว่าแต่ะละห้างเพิ่นสิวางราคาจังไหนนะทุกคนเด็กก็จะมีการปัดกวดขนาดไม แต่ว่ารถล้างนี่มันหลายแห่งทุกคนเป็นรถของแม่ค้าเป็นรถของพนักงานเนี่ยเพิ่นเกิดมาจอดอยู่นีนน่นี่ก็จะเป็นโซนลินคือกคือกันทุกคนเนาะแต่ละปีท่านนี้จะเป็นโซนขายเบียโซนห้างเบียเต่ละปีนี่เป็นธนาคารการค้าต่างประเทศลาวดูคนเนาะก็จะตั้งอยู่นี่เป็นเฮดออฟฟิศเป็นสำนักง,งานใหญ่เห็นไหมเขาลามปิงไก เป็นไก่บูดเมีย่ยขายกาแฟขายอย่างต่างๆถือว่าตอนเศร้านี่กะทุกคนหอกมาเตรียมเครื่องตั้งห้านตั้งยังเนาะที่ว่ายังบทันแล้วค่ะนะแต่ผู้ใดที่เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วขอก็บซิมาประมาณสามชิมนงแรงทุกคนเพราะว่าช่วงเศร้านี่มือทรระดาชิ่นี้มันป่มีเนาะบ่มีแขกคนมายางอ่ สีตามทุกคนได้เห็นนี่แหละสีมีกับสีมีปะปายเปิดบุคคลร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะหาเปิดกับสีเปิดอยู่ประมาณอ่าเปิดอยู่ประมาณสองสามเอ่อประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหตอนแรกนี่จะเปิดครบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะนี่คือบริเวณหอกลางเนี่ยมันจะมีพื้นที่จับจองดเนาะู้ใดอยากจะมาจองเซ้ากับโทรหาเพื่อนได้ อันนี้เบาวคำนี่อัปเดตอัปเดตประมาณ2อสมือ้ออัปเดตให่หนึงเนาะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นสภาพปัจจุบันรถติดรถติดหลายทุกคนติดหนึ่งติดย้อนเส้นทางมันแคบแน่อ่ะติดสองก็ยอ้อนอ่าจะย้อนรถมาตั้งหานตั้งหงอันนี้กับบอลหอ,อกลางทุกคนหอ,อกลางเหลือบอลแสดงยิ้วนาะนี่หอ,อกลางในปัจจุบนันนี้มาถ่ายทุกคนใด้เบิ่ง คี่ว่าสวยงามทุกคนนะมีน้ำเต้ามีเสา,เาสักซิดของบุฮานเนาะเสาเกี่ยวกับอันประเภทนี้มาจ้ะเนี่ยอันนี้เบูธขายเครื่องทีนนี่เขาจะสนองห้องน้ำทุกคนเนะป็นปิดไยเช่นสนองห้องน้ำให้แกผู้มาเที่ยวบุญเนานะคนหนึ่งกับประมาณสามพันห้าพันเหมาะกันแล้วแต่อ่า จ้าของสถานที่ผูกกำหนดเนาะพอเจะเส้าแพงเขาอ,อาจจะนนให้นั้นแพงเนาะให้เข้าแพงใช่ไหมได้บริการแพงนี่ก็จะจืนจืนใส่อ้วน,นห้ามขายเครื่องเสื้อผ้านี่ก็เป็นคอนเซ็ปต์เนาะอันนี้โครงสร้างไม่ได้เนี่ยห้ามขายเสื้อผ้าห้ามขายเครื่องเล,เลน่นเนาะ ขายเสื้อผ้าขายเกืบอบขายเสื้อผ้าขายเกือบขายได้ยุ้ยนกินทุกคนลากหลายแต่ว่ารถติดหลายแห่งเนาะตามที่ทุกคนได้เห็นนี่แหล,ละอ่าพู่แหละจนกอเสื้ฮ้อนมือสุดท้ายเนาะเพื่อจึงสีขายเตียงเล เล่กับจักเลแเท่เลปอบโบ้ทุกคนเนาะติดติดติดป้ายเซมานเลนี่เป็นคนสนใจแล้วนะเออเนี่ยขายผ้าห่มแล้วขายโดนัทขายโดนัทใหคนเลาะเบิกเติมเนาะบนซ้ายบ่นขวบบะคำก็ันแล้านี่กับห้างกาแฟสีนุกทุกคนเนาะข้างหน้านี่กับเป็นกาแฟแบรนด์ต้นๆของประเทศลาว มีสีนกมีดาวเพืองมีอ่านี่ไงกาแฟดักจึงดักหยางนะทุกคนจะเป็นกาแฟแบนของประเทศลาวอันนี้หอมสีนกนะจะเป็นหอมทีพักไล่ทุกคนเนาะเริ่มต้นกับประมาณ3ามสี่แสนเนาะถือว่าราคากับปับขึ้นต่มัต่างเงินเฟอ้ออ่อันนี้กรแมนวอกแมนวิดเลตทุกคนเนาะเป็นห้างขายเครื่องอขายเครื่องไส้เว,เวตเลตทั่วไปเนาะ นี่ก็เป็นเนี่ยบริษัทมิตรภาพรัฐกิกรรมจำกัดเฟรนชิปเอ็กซ์คิวชั่นแลาชิโอแทีเออเป็นกระนั่งกระเทียมดอกต่างๆบอกแม่นเครื่องกันหลายทุกคนเป็นเครื่องลดราคาในเอ็มพลาสเนี่ยต่างๆแถวนี้จะเป็นบูธใหญ่ทุกคนอืเป็นบูธใหญ่บูธขายซูชิบูธขายผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ใหม่เก่า อ่างแม่สิมน้ำปลาแดกต้มสุปลอยเปอร์เซ็นแซบนัวตอกบอกราไอีกเอานี่ก็เป็นวัดจันทร์ทุกคนอ่าจะพาทุกคนเลาะเบืองวัดจันทร์ในปัจจุบันก็เป็นใจเลยวัดจันทร์ท่าบุรีศรีสัตนารากษณะโหดเนาะเรือวงเรียบแซ่ประวัดจันทร์โอ้วัดจันทร์ก็ร่มรื่นดีทุกคนเนาะปัจจุบันนี้พื้นเพื่อนกัอ,อ่าปู่ใบตองไปแล้วเนาะไปมาสะดวกหูวทางอ่าเลาะอันซะ จะมีบริการห้องน้าทุกคนจุดนี้มีห้องน้ํามีอย่างพร้อมเนาะเนี่ยจะมีพระธาตุอยู่กลางวัดทุกคนพระจันทร์นี่ก็งามทุกคนเนาะเป็นศิลปะทรงหลวงพระบางแต่ว่าโบง,งอปัดนั้นอาจจะเป็นศิลปะ่วมสมัยนะคล้ายๆวัดองค์ตื้อต่างๆเนี่ยจะมีพระมีหอกล่องมีอ่าสลอกสาลาอย่างต่างๆเนาะสวยงาม เดี๋ยวให้ทุกคนเลาะเบินองด้านนอกต่อทุกคนเ,เข้ามาซอมเบิองซิว่าเป็นี่เลยวัดจันทร์ในปัจจุบันนี้ตะกี้ทั้งในมันก็ตรมีขายน้ำขายน้ํขายอย่างพร้อมเนาะมีสปุกเปาแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นจัดโซนเนาะสปุกเปากับไปทั้งนึงอาหารกับไปทั้งนึงเนาะขายเสื้อผ้ากับมาทั้งนึงสินะจะแบ่งเป็นโซนออกคับนว่าขายปนกันเดี๋ยวมันสี่ซับสนนะแบ่งเป็นโซนแล้วก็บจบ,จบมันจึงโบเหม็นโบขา,าวโบ,บเอ่ยเด็กบริษัทอ่า ธนาคารพัฒนาลาวนะ Family Face ลาวโทรคมอนี้กับ s ีเนอานะอ่า PSR ประเภทเครื่องส้สอยเด็กตาซอยห่วยพัฒนาต่างๆบริษัทดาวเฮืองทุกคนอรหรอือว่ารถลายแหงเออคือว่ารถลายแหงนี่กับกกลเลมบอ การเริมบอแล้วก็เอ,อ,อ้อย่าง make import แอร์ export กอกกอกนี่ก็มากอกกอกหรือจะพามาเจอกับอาเกาหลีทุกคนนี่ก็ะแมนบูธของโลโยเย็นดียูนิเทลเนาะ14ปี่อนอินเวอร์ไซ่ขนมต่างๆโอ้ถือว่าปีนี้จัดเต็มทุกคนเนาะ ทีนี้จัดเต็มบูธอันบูธแต่ละบูธโปรใหญ่ป่ะเนียเน่ยอยู่แต่ว่านแน่นคล้ายๆว่าหลายบริษัทให้ความสนใจขะนะ่ะาดกระเลมหนึ่งกระมาที่ว่าหลายคนก็ถือโอกาสอ่าช่วงนี้แหละเป็นช่วงโปรโมทสินค้าเนาะแล้วก็ช่วงลดราคาลดแลกแจกแถมขึ้นเคลื่อนกำลังให้ลูกค้าอ่ามีเป็นโซนขายปิ้งไก่ทุกคนปิ้งไก่ข,ขนมยูนิเวิร์เนี่ย ้าลูกชิ้นกินแก้วนี่ก็มีสองสาขาขายขายกระจายไปนะตามบุญเลยแหละจะเป็นลูกชิ้นห้านซื้อดังทุกคนลูกชิ้นกินแก้วเนี่ย,าาย,ย,ยนักศึก,าก,ก,กศษสาสาวน้อยสาวใหญ่นี่ก็เป็นหอ,อ,นอยแบบปลาประสากทุกคนนี่ก็เป็นไม่ยากห้า,หานอาหารสามแยกปลาปลาซากเป็นห้านดังทุกคนห้านนี้คนไปมาคนคนไปคนมากับมาแวะ จะมีห้างสัุพสปบป้าต่างๆเดจะพาทุกคนสมแคมป์ของเนาะโวงนี้เป็นจะไหนแล้วได้มาละอืออส่วนนี้ก็เพิ่นระใช้ขันใดลงทุกคนนะมีอ่าซิงซ่ามีเห็นรถไฟต่างๆเนาะรถดสิงจะมีเฮือกวดายฟ,ฟังทุกคน นั่นเป็นเือของไทยบ่หรือของลราเป็นเือนอปคอบ่โอ้โหเธอนี่จะเป็นเือลาวทุกคนเนาะเือเไทยจะเป็นเือท่องแเน็นเธอ,อลา,ตาเตเบนตามสายฟังแม่น้ำของเนาะอะเดี๋ยวพาทุกคนเลาะเส้นกลางกันเพื่อจะเลยลักๆกกันเป็นเส้นเมื่อกี้หน่ยทุกคนเนาะที่มามีกะโบ๊โบทขายเครื่องในยะ์เห็นเนาะ แต่ว่าเส้นกลางก็จะเป็นเปิดโลง่งก็ให้โค้นยางด้วยเช่นี่มีบริษทัท ETL มีสปอนเซอร์อย่างต่างๆเอ็มร้อยเือว่าอันนี้ก็เป็นส่วนประจำเพิ่นนะ่าจัสนๆเนาะเออโซนเขีน,นี่นะพวกเอ็มร้อยพวกสปอนเซอร์เก็จะมาประจำอยู่นี่นี่ไฟถึนกับบอกไปเจอแล้วว่าบุญออกพรรษารปวรนาเนาะประจำปี2 0 2 3ทุกคน อนแ,แรกนี่ควรจะปิดทางเส้นนี้ทุกคนเนาะปิดทางเพื่อให้อ่านยางเนาะยางออกกำลังกายยางตินยางหัวไปซะแหละเนาะแล้วก็ปิดบอดฝากรถดดคือปัจจุบันนี้การเกี่ยงานหนึ่งก็ถือว่าได้ประมาณ80-90%นะยทุกคนยางเตือนคนสินค้าเข้าแล้วกับตบแตงได้นเงนก็ถือว่าโอเคนะโดยทัวสภาพโดยทั่วไปถือว่าโอเค ลานนี้ก็เป็นลานกิจกรรมทุกคนนะ้านัรงกลางเนี่ยบารหลักทุงเนี่ยลานกิจกรรมเพื่อจะ,อะจัดงานเกี่ยวกับเบียร์ลาวแป๊ปซี่ย่งยางงนี่แหละเนาะเกี่ยวกับการประกวดห้องเพลงต่างๆมอบของรางวัลจะอยู่จุดนี้ด็กี้ก็มีหเอดเลสทุกคนเพื่อนก็ามานอนอยู่นี่นะแต่ช่วงนี้เพื่อนอาจจะระ,ะดมให้ออกไปแล้วนะก็เหลือไปนพื้นที่ในกาใไซสอยต่างๆ พเรื่องโฮมเลดนี่เรื่องขอทานนี่ประเทศลาวก็มีพอสมควรในทุกคนต้างแต่บ่างข้างเพื่อนก็นจับไปไว้ที่สูนย์แล้วเนาะแล้วก็มีจูบไม้เกิดขึ้นมาอีกใช่นะมนั่นก็เป็นปัญหาซ้ำเพื่อที่ว่าพอจบสิน้นทุกคนเนาะเดี๋ยวอันนี้บอลลินเด็กน้อยนี่อ,นนอันนี้มีอันนี้มีตดรแล้วบอลน,นี้อบอลลีนเด็กน้อย พี่พาทุกคนเลาะอเบิง้งกันแหละเนาะสภาพรวมเขตอมูแคมป์ปองเป็นจังไดนวิธีถ้ามือมือเปิเปดแทะจึงเสียนพาทุกคนมาเลาะเบิ้งเต็มเลยมอาเป็นจังไดนฮะนะัปนี้กิจกรรมอย่างบอนาะนอกจากอ่าเป่าคามทายมามนี่คนสิหลายบอะผู้สาวสิหลายบอติดตามเหมือนกันวิธีถ้าบรรยากาศออกเท้าทุกคนได้เบิ้งก่อนเนาะเนื่องจากอ่า ม,มือก่อนนี่มาถ่ายให้แล้วเนาะแต่ว่ามันมืดเกินไปฮะนะ่ะมาถ่ายตอนแจ้งไปเนี่เอา้าทำยี่อกางกับสิท่ายตอนงาส้วงทุกคนเบิง่งพูดแหละเอาเบิง่งว่าคืองาปีนี้นี่ค่ายเลยชีชนะค่ายเลยสีนั่นเนาะค่ายเลยสีโหดปีนี้นะติดตาน้ำกันนี่กับกตลาดนะคกกาซิตี้ทุกคนอ่าปัจจุบันนี่กับ มีการเปิดห้านอยูเทิร์บไลท์เป็นไหญเนาะด้านหน้าของบอสคาร์เมนฮงแฮมโดนจันพาเลศนะทุกคนเบียร mm hmm. เป็นฮงแฮมใหญ่ใหญ่สูงอ,อันดับตน้ตนๆในเวียงจันเนาะตะกี้กับแมนเพื่อนเนาะแต่ปัจจุบันนี้น่าจะแมนเมืองแทงบอกรือว่าพึกษ์ราชบงพาซาบอกเนาะที่ว่ามีคนพฤกษ์สูงในประเทศลาวเนด็ดอันนี้กับแมนหูป,ปันเจ้าในวงเนาะ เมื่อก่อนนี่เบาคำอามาถ่ายให้เบ่งเพื่อเป็นตอนเศร้าตังตะางา <c oughs> มีสร้างมีมาาสาทุกคนได้เห็นนี่แหละอ้าอาจจะประมาณนี้ทุกคนถ่ายทุกคนได้เบ่งน้ำกัน ช่วงบุญกับชิมีการขายเครื่องขายของลูกก็ตามบริเวณเนาะก็จะมีพวกขายเครื่องอยืร้อยต่างๆใน่เป็นโซนอีกถือว่านายนแนวกินเครื่องซื้อเครื่องขายแม่นจัดเต็มปีนี้มันสเต็มคือเบ่าควาเว้าแท่บอเนาะหาติดตามไปน้ำกันนะเดี๋ยวเาควาจะมารายงานสภาพให้ทุกคนได้เบื้องเติม ใจทุกคนที่ต่างหับสมเนาะฝากทุกคน,คนกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะซ่องบอลคำเป็นกำลังใจนะบอลคำได้สร้างสรรคิดใหม่ๆเรื่อยๆเนาะที่นี่แชมป์กองเวียงจันเนาะบูซง้าวดจันปี2 0 2 3ขอขอบใจทุกคนนะเดี๋ยวพาขี่รถเลาะพายางลีดมือแท้นะบบ๊ายาย